น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ให้คนยืมเงินแล้วไม่ได้คืน ผลกรรมเกิดจากอะไร ทำไมให้คนยืมแล้วโดนเบี้ยวตลอด ลองมาติดตามรับฟังค่ะ หลายๆท่านคงเคยพบว่าตนเองเป็นผู้มีเงิน มีทรัพย์อยู่พอสมควร อีกทั้งเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นเสมอ แต่ต้องประสบเคราะห์กรรมอยู่เสมอ คือพอมีเงินทีไรก็มักมีคนมาขอความช่วยเหลือ เป็นประเภทที่ว่าให้ใครยืมแล้วมักจะไม่เคยได้คืน หรือถูกโกงเอาเปรียบเรื่องเงินตลอดเวลา ทั้งๆที่เราเองก็ไม่เคยเอาเปรียบหรือว่าคดโกงใคร มีแต่ความปรารถนาดีให้คนอื่นเสมอ เหตุใดเราจึงต้องรับผลกรรมเช่นนั้น ลองมาติดตามรับฟังเรื่องนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องรู้เรื่องของกรรมก่อน สาเหตุที่ 1 เหตุเกิดจากกรรมเก่า การที่เราถูกโกง ถูกเบี้ยวเรื่องเงินอยู่เสมอนั้น ก็เพราะในอดีตชาติ หรือแม้ในชาติปัจจุบัน เป็นประเภทที่ว่ายืมเงินเขาแล้วไม่ยอมคืน ประเภทขอยืมขอลืมไปเลย เวลาใครมาทวง หรือพูดถึงก็ปฏิเสธพลวัน ว่าไม่ได้ยืมมา ยิ่งไปสร้างกรรมทางใจหนักเข้าไปอีก หรือเวลาที่ทำบุญไปแล้ว มักคิดเสียดายในภายหลัง คือเจตนาภายหลังการให้ไม่บริสุทธิ์ หรือตั้งใจจะทำบุญแล้ว เปลี่ยนใจไม่ยอมทำในภายหลัง อาจเป็นผู้ที่ชอบนินทาว่าร้าย คนที่จะทำบุญ หรือว่าผู้ทรงศีล ผู้ที่ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้กับส่วนรวม ให้กับวัด โดยไม่มีมูลไม่มีเหตุ ตั้งใจว่าร้าย ด้วยจิตที่เป็นอคติ และเคยอธิษฐาน ตั้งใจจะทำบุญใดๆไว้แล้ว ไม่ยอมทำตามคำอธิษฐานนั้น ประเภทได้แล้วไม่ยอมทำตาม ซึ่งทำให้ไปก่อเจ้ากรรมนายเวรเพิ่ม คราวนี้เป็นดวงจิตวิญญาณชั้นสูง ที่มีอำนาจเหนือกว่า ท่านก็จะปิดทางเรื่องเงินเสีย อะไรที่มีท่านก็จะมาเอาคืนไป ทำให้เสียเงินอยู่ตลอดเวลา หรือเคยไปสร้างกรรมหนัก ประเภทขโมยของวัด ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ อะไรที่เขายังไม่อนุญาต ก็นึกเองเออเอง หยิบฉวยเอาไป กรรมประเภทนี้มักจะเป็นเรื่องของวัตถุที่มีเจ้ากรรมนายเวร เป็นผู้สูญเสีย ที่มีจิตพยาบาท ต้องการของคืน ซึ่งทางแก้ในเรื่องนี้ไม่ยากนัก อยู่ที่เราเป็นตัวหลัก หรือว่าทายาทกรรมที่มีชีวิต เรียนหนังสือมาได้ โดยเงินคดโกงของพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษไปโกงเขามา ยิ่งถ้าเงินนั้นเป็นเงินแผ่นดิน ลูกหลานที่มีชีวิตด้วยเงินนั้น จะได้รับติดต่อกันไปถึง7ชั้น หรือที่เรียกว่า7ชั่วโคตร คนที่เป็นลูกหลานจะต้องเจอเจ้ากรรมนายเวร เขามาเอาเงินคืน ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เรื่องของกรรมนั้นละเอียดอ่อนมาก เท่าที่ยกตัวอย่างมานั้น คงพอทำให้ทุกท่านเห็นภาพและเข้าใจได้ และสาเหตุที่สองคือเหตุจากกรรมใหม่ กรรมที่ทำให้ถูกโกงถูกเบี้ยวอยู่เสมอ หากมองในแง่ปัจจุบันคือตัวเราเองนั่นแหละ ที่มีส่วนทำให้ถูกโกง หรือว่าสร้างโอกาสให้ตัวเองถูกโกง ถูกเบี้ยวอยู่แล้ว เขาเรียกว่า พาตัวเองไปสู่ความเสี่ยง พาตัวเองไปตกลงในทางที่เสื่อม เพราะส่วนหนึ่งอาจจะไปคบหากับคนพาล หรือคนที่ไม่ค่อยจะมีนิสัยไม่ดีนัก เป็นคนไม่รับผิดชอบ ไม่มีวินัยในทางการเงิน ซึ่งคนไทยหรือว่าคนจีนที่ทำการค้าเก่งๆ เขาจะให้โอกาสคนแค่ครั้งเดียว หากเป็นคนที่มีสัจจะรักษาคำพูด เขาจะช่วยเหลือกันไปจนกว่าจะตาย แต่ถ้าให้ยืมแล้วไม่คืน แค่ครั้งเดียว ต่อมาตายตรงหน้าเขาก็ไม่ช่วยอีก บางครั้งเราเป็นคนใจอ่อน หรืออาจจะไม่ทันคน ทั้งที่รู้นิสัย รู้ดีอยู่แล้วว่า คนที่มายืมเงินของเรา มาขอทรัพย์เราใช้นั้น เป็นคนเกียจคร้าน ไม่ทำมาหากิน และไม่มีศีล แต่ยังยอมให้เงินให้ทรัพย์เขาไป อย่างนี้ต้องโทษตัวเองไป โทษใครไม่ได้ เงินอยู่ในกระเป๋าแท้ๆ ยังให้เขาไปอีก เคยโกงเงินคนอื่นมาก่อน โดยเฉพาะคนใกล้ตัว โกงญาติพี่น้อง หรือถ้าเป็นคนทำงาน ก็เคยโกงค่าแรงลูกจ้าง ไม่เป็นธรรม ไม่จ่ายในสิ่งที่ควรจ่าย ยืมแล้วไม่คืนนั้น ผลอาจไม่เหมือนกัน ต้องดูที่ตัวของกรรมของแต่ละคน เมื่อรู้ว่ากรรมเป็นอย่างไร ก็จะพออนุมานถูก ว่าผลกรรมนั้นน่าจะประมาณไหน ส่วนในรูปแบบของกรรมนั้นก็จะแปรไปตามเจตนา รวมทั้งความสามารถที่จะทำให้สำเร็จตามเจตนาด้วย เช่น บางคนยืมด้วยความตั้งใจคืน อาจมีข้อสัญญาชัดเจนว่าจะได้คืนเมื่อใด ให้หรือว่าไม่ให้ดอกเบี้ย แล้วคืนได้ตามนั้น พร้อมของแถมตามข้อตกลง ผลที่เกิดขึ้นทันทีคือความผูกพันในทางที่ดี เป็นที่น่าเชื่อถือสำหรับกันและกันฝ่ายให้ ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาสฝ่ายรับ ถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามที่พูด มีความสุข มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ บางคนยืมด้วยการตั้งใจ คืนเสร็จแล้วคืนไม่ได้ ชนิดสุวิสัย อย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจ โกงไม่ผิดศีลข้อที่2แต่ผลที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบัน คือความทรมานใจ การขาดความนับถือตัวเอง และการไม่เป็นที่น่าเชื่อถือของคนอื่น ส่วนผลในชาติถัดไป พอสมน้ำสมเนื้อ เช่น ที่ให้เงินใครยืมแล้วไม่ได้คืน เพราะเหตุสุดวิสัยของลูกหนี้เป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจเรื่อยๆ มาเรียงๆ ไม่ฟันธง ไม่แน่ใจว่าจะคืนเมื่อไหร่ คิดเผื่อไว้แค่แผ่วๆว่า เดี๋ยวมีมากๆค่อยให้ แบบนี้เหมือนก้ำกึ่ง เพราะทำไปทำไป มีสิทธิ์พลิกจากเดี๋ยวจะคืน เป็นไม่คืนดีกว่า เอาง่ายๆ ถึงจุดจุดหนึ่ง คนพวกนี้จะลืมความสัมพันธ์เก่าๆหมด พอเห็นตัวเลขในบัญชีที่คืนได้ แต่เกิดความเสียดาย ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ รู้สึกขึ้นมาว่า อยู่ในบัญชีกู แปลว่าเงินกู เรื่องอะไรจะให้มันหายไป อยู่ในมือคนอื่น ความสำคัญมั่นหมายว่า ของกู ทั้งที่ไม่ใช่นั่นแหละ คือมุกเด็ดที่กิเลสบงการให้ก่อบาปกันดื้อๆ ผลทันทีคือมีจิตที่อ่อนแอ คิดอะไรแบบเด็กๆ อยู่บนเส้นทางของคนเหลวไหล ข้างหน้าจึงสมควรกับชะตาที่ดูเหลวไหล ไร้เหตุผล วันหนึ่งเหมือนมีทรัพย์ที่ยั่งยืน อีกวันกลับมาลายหายไป ราวกับความฝันเป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจ ไม่คืนตั้งแต่แรก มาหว่านล้อม ล่อหลอก ว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยมหาศาลบานตะไทย ที่มายืมตรงนี้ก็เพียงเพราะอยากประชดแบงค์ที่กู้ยากกู้เย็นนัก อันนี้ผิดศีลข้อ2เต็มๆ เพราะขึ้นต้นด้วยเจตนา ถือว่าเอาทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ยกให้ และการผิดแบบนี้แถมพกข้อ4มาด้วย ฉะนั้นในที่ที่กรรมผลิตผลโทษสถานเบาในโลกมนุษย์ คือต้องเหมารวมทั้งผลของการผิดศีลข้อ2และข้อ4รวมกัน2กระทง ผลของข้อ2คือเป็นผู้มีทรัพย์พินาศด้วยเหตุร้าย ผลของข้อ4คือเป็นผู้ถูกหลอกลวง ถูกใส่ร้าย พูดง่ายๆว่ามีสิทธิ์เสียทั้งทรัพย์ เสียทั้งชื่อเสียง ด้วยการถูกใส่ร้าย ใส่ใคร่ หรือถูกต้มตุ๋นล่อลวงได้สารพัด แต่ข้อเท็จจริงเป็นเช่นที่พระพุทธเจ้าดำรัส คือคนโกหกเป็นนิจที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้นั้น ไม่มี ยิ่งถ้ามาถึงขั้นโกหก เพื่อเชิดเงินคนอื่นได้ ทำให้เขาเดือดร้อน หน้าตาเฉยได้ ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจได้หนักกว่านี้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นโทษทัณฑ์ที่แท้จริง ก่อนจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเป็นมนุษย์จึงน่ากลัวกว่าที่เราเห็นกันขณะเป็นมนุษย์ ในฐานะคนถูกโกง ก็ต้องระลึกด้วยว่า เกมกรรมยังไม่จบ คนถูกโกงก็ต้องมีกรรมขั้นต่อไป เมื่อทวงแล้วไม่คืน เมื่อฟ้องแล้วไม่สำเร็จ เพราะมักไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร ที่สุดก็เหลือกรรมทางใจจะคุ้มแค้น อยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อว่านี่เป็นโอกาสดี ชาตินี้ได้รู้จักศาสนาที่สอนเรื่องเหตุและผล ทำเหตุอย่างไรมา ก็ต้องได้ผลอย่างนั้นบ้าง รู้แล้วเราจะเลือกต่อเวร หรือว่าหยุดเวรทางโลก เหมือนยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆ แต่ทางธรรมคือยกหนี้กรรมให้เขารับไปแบกแทน ในเมื่อมีตัวตายตัวแทนมารับช่วงถึงที่ เราสมควรแค้นเคืองหรือว่าขอบคุณ